แนเชาลชา่ลิภูมะก็ใช่กันลู่อยูเวทนอยว่าเชนเดีท่าเดีย์บอยเลีงเาออง์อม่ะเวยเดติเชนเดารเทาียอเลี้ลิภูมะอหลองร์องแม่นะเว้ยก็ช่กันลูนชาละชายเลวตาลภูมะก็ช่กันลูคนชอคนยาคนน้อยคนนาคอบคนชอนใเชีคนเชตาชะคนในเชู่คนในเชโก้คนในเชตตาคนนเชตนาคนในเชฟ้าคนในเชปลงคนนเลองาคนน่ะเว้ยด็กวขินกรนา ဝိဇိခိမအချာတော်ဘုံဗေဒာကိုဟာနေတဲ့မူတလေးလေဘုံနေမတဲ့ဘုံနေဝဲတဲ့ဆေးတဲ့မျိုးအောလုကပောက်ခံလော့လော့့လေးအဲဲ့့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 ့

a aspettare oh ma è da vecchia più o meno 150 in una banda 2888 da panetta bla ne mu va